แสนชัย นี่ครับ2 นาทีสุดท้ายครับลุ้นกันต่อ
มาชมกันต่อนะครับ ใกล้จะหมดยกสุดท้าย อย่าลืมว่าเราจะประมูลรถแล้วก็นึกถึงนะครับกรุงเทพการประมูลรถยนต์เป็นสนามการค้าที่ใหญ่ และทันสมัยที่สุดในเมืองไทยโดยคุณนรินทร์ศรีงามนะครับ ลาดพร้าวซอย101ประมูลได้หรือไม่ได้ไม่เสียค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้น ก็ประมูลในช่วงวันพุธวันศุกร์วันเสาร์ แล้วก็แซบอาหารเสริมสำหรับข้าวนะครับใช้แล้วข้าวโดยรงใหญ่น้ำหนักดี ซื้อแซบ2ขวดแถมยาฆ่าหญ้ากุมาไก่1ขวดนะครับ โดยคุณมนุนพิมพาทองพื้นปูรถกระบะแอโรไลเนอร์แกร่งทนทานที่สุด แล้วก็คืนนี้พระรามเก้าพลาซ่านะครับโดยคุณสมยศสุธางกูลบุญโทนคืนนี้นะครับบุญโทนคนหนึ่ง21ติ๊กฮีโร่22มีรุ่งเพชรแหลมสิงห์ มีโชว์ไม่ชาร์จด้วย ไปบนเวทีนะครับเดินตลอดมาฉลามบุกคนสู้ชีวิตของบริษัทโอสถสภาจำกัด โดยร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ กรรมการผู้ห้ามณรงค์ตันบุญมี รับใบคะแนนกรรมการทั้ง3ท่านแล้วก็ไม่น่ามีปัญหานะครับฝ่ายแดงคือยอดแสนชัยสสกุลพันธ์ชนะคะแนนวิสันเล็กสทศพลแล้วก็เดี๋ยวชมมวยคู่ต่อไปนะครับไตรล่ากระดาอุดร
ปัญหาสตาร์ทไม่ติด เกิดจากออโต้ลบคุณภาพต่ำซึ่งไปลดทอนประสิทธิภาพของการจุดละ หรือ แค่เปลี่ยนมาใช้ Castrol Go 2T สูตรใหม่ก็พอแล้ว
สตาร์ทง่าย เครื่องไร้ปัญหา
6 เดือนแห่งการรอคอย 6 เดือนกับความยิ่งใหญ่ มหกรรมชิงชนะเลิศสุดยอดมวยรอบเงินล้านฟอร์ดเรนเจอร์ครั้งที่2งาเทาอัฐรุ่งโรจน์พบแสนชัยจิระเกรียงไกรใครคือแชมป์ใครคือเจ้าแห่งมวยรอบฟอร์ดเรนเจอร์เสาร์ที่ 5 สิงหาคมที่ลุมพินี
ที่นอนโลตัส ที่นอนเพื่อความสบาย นุ่มพอเหมาะ แน่นพอดีด้วยวัสดุทรงคุณภาพ ให้คุณหลับสบายเกินเป็นสุข หลับสบายกายตื่นสบายใจ โลตัส
นี่คือพลังศรัทธาของแฟนมวย ประวัติศาสตร์ต้องจารึกศึกมหาชนวันทรงชัย ธงชัยใส่พยักเล็กนักชกยอดเยี่ยมคนล่าสุดแสนชัยเด็ดแรมโบ้จิ๋วลักหายดับซ่าศิลาเล็กพฤหัสน้อยสอยวันพิชัยน้องวีขยี้คชสารดูแค่คู่ก่อนเวลานำศักน้อยถล่มสามคอเพชรป้องกันแชมป์เพชรเอก สุดยอดความยิ่งใหญ่แห่งปีอังคารที่ 18 กรกฎาคมนี้ที่ลุมพินี
แห่งแรกและแห่งเดียวในเมืองไทย ศูนย์สรรพสินค้ากีฬา FBT Sport Complex ตรงข้ามสนามกีฬาหัวหมากแหล่งรวมเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาจากทุกมุมโลก พร้อมบริการกีฬาครบวงจร FBT Sport Complex จุดนัดคนรักกีฬา
นี่ไงที่กล่าวขวัญ นี่แหละที่ร่ำลือ นี่คือพระรามเก้าพลาซ่าตลกดังทั่วฟ้าเมืองไทย ยิ่งใหญ่กับแสงสีเสียงสุดตระการพระรามเก้าพลาซ่าคุณสมยศสุธางกูลบริหารงาน
อีลิก ครีมขัดเงารถยนต์ ขัดง่าย เงาวับ จับตา ใช้ได้กับรถยนต์ทุกยี่ห้อ อีก สู้ฝนทนแดด ครองใจคนรักรถทุกคัน อีลิกใหม่จากดิงโก้
นี่คือพลังศรัทธาของแฟนมวย ประวัติศาสตร์ต้องจารึกศึกมหาชนวันทรงชัย ธงชัยใส่พยักเล็ก นักชกยอดเยี่ยมคนล่าสุด แสนชัยเด็ดแรมโบ้ยิวลักหายดับซ่าศิลาเล็กพฤหัสน้อยสอยวันพิชัย น้องวีขยี้คชสารดูแค่คู่ก่อนเวลานำศักน้อยถล่มสามคอเพชรป้องกันแชมป์เพชรเอก สุดยอดความยิ่งใหญ่แห่งปี อังคารที่ 18 กรกฎาคมนี้ที่ลุมพินี
แซบอาหารเสริมสำหรับข้าวดียังไง
ทำให้ข้าวโตเร็วต้นแข็งแรงเพิ่มการแตกกอ
รวงข้าวใหญ่เมล็ดข้าวเต่งได้น้ำหนักดี เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ใช้แซ่บ
แซบอาหารเสริมสำหรับข้าวของดีที่ดาวมยุรีขอแนะนำค่ะ
เก่งจริงหนอช่างปูนไทย กับผลงานที่แสนภาคภูมิใจไปชั่วลูกชั่วหลาน เป็นเพราะอะไร
อ๋อ ได้เพื่อนดี
เพื่อนซีครับ
นี่ก็เนียบ นี่ก็แจ๋ว ปูนตรานกอินทรี
เพื่อนซีช่างปูนไทย
มวยไทย มรดกไทย มรดกโลก
ท่านผู้ชมครับ ผมและคุณสมมาตรได้คุยกันถึงเรื่องความสำเร็จของมวยไทยที่เดินทางไปลุยสหรัฐอเมริกา ถือได้ว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ใช้อาวุธอย่างเต็มที่
ครับใช้ได้หมดนะ
ใช้ได้หมดเลย
เที่ยวนี้ไปชกเป็นครั้งแรกของอเมริกานะ
ครับ
ที่มวยไทยเรา ต่อยได้ full contact คือหมายความว่าต่อยได้ครบเครื่องมวยไทย ปกติแล้วศอกจะใช้ไม่ได้พร้อมทั้งเข่า
ครับ
เข่าก็ใช้ไม่ได้
มองดูแนวโน้มเป็นยังไงฮะแนวโน้ม
แนวโน้มนั้นดีมากครับคงจะไม่นานฮะประมาณ2 เดือนนี้จะต้องมีการจัดนัดยิ่งใหญ่อีกเพราะว่าเท่าที่ต่อยคราวที่แล้วนี่ บรรดา โปรโมเตอร์ของอเมริกาสนใจฮะติดต่อทางโปรโมเตอร์ทรงชัยหลายคน ถ้าสนใจมาก
คือ
ครับ
กลายเป็นสินค้าออกไปเลย
ครับอันนี้แน่นอน
ส่วนทางด้านความสำเร็จทางด้านมวยสากลอาชีพในวันนี้เป็นไงครับตอนบ่ายวันนี้
อ๋อตอนบ่ายวันนี้ยอดสนั่นนะ เป็นโอ้โหนี่อย่างที่ ผมเสียดายฮะ
ครับ
คือยอดสนั่นนี่ถ้าไปดังที่สหรัฐนะ
ครับ
เงินหลายหลายสิบล้านบาทเป็นมวยรุ่นใหญ่แล้วก็หมัดหนัก
ครับ
และรูปร่างดี
ครับ
แหมถ้าต่อยที่อเมริกานิยมมากเลยอะ เมืองไทยเราอย่างว่าแหละครับ
แม่
เงินน้อยหน่อยแต่ว่าต้องค่อยเป็นค่อยไป
เงินน้อย แล้วก็ผู้สนับสนุนก็ลำบากหน่อยตอนนี้
ลำบากหน่อยฮะเกิดจะจัดได้
ตามสภาพเศรษฐกิจแต่โอ้โหต่อยวันนี้ประทับใจ
ประทับใจครับต่อยได้หนักหน่วงรุนแรงเป็นมวยถูกตลาดนะอาจารย์
ครับ ส่วนพิชิตช.สิริวัฒน์เป็นไงฮะ
19 สิงหา
กำหนดแน่นอนแล้ว
ครับอันวาเลสนะ
ครับ
19 สิงหาที่สุโขทัยฮะ
โอ้โหกระดูกชิ้นโตนะคุณสมมาตร
ชิ้นโตเลยครับอันวาเลสนี่ต่อยกับทางด้านสงครามต่อยชนะเขาพิชิตสองคนนี้มาแล้วทั้งนั้น
ครับ ครับ
นะมาชกที่เมืองไทย
เป็นไฟบังคับด้วย
ครับ
ไปชกที่จังหวัดสุโขทัย
สุโขทัยครับวันที่ 19
ครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามกันส่วนมวยรอบฟอร์ดเรนเจอร์นั้นนะครับขอเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับและก็ขอเชิญชวนพี่น้องสื่อมวลชนหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์นะครับวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ 11 นาฬิกาที่ห้องกิ่งทองโรงแรมเอเชียราชทีวีจะมีการแถลงข่าว
ครับ
มวยรอบฟอร์ดเรนเจอร์นัดชิงชนะเลิศนะซึ่งจะจัดชิงในวันที่5 กุมภาพันธ์ นะครับ
ครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวของมวยรอบ
หมายถึงว่าที่แข่งมาตั้งแต่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็จะชิงชนะเลิศกันแล้ว
ครับ
เราจะแถลงข่าว
ที่โรงแรมเอเชียนะครับ 11 นาฬิกาครับขอเรียนเชิญสื่อมวลชนทุกท่านพร้อมทั้งผู้เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
เรามาดูมวยคู่ที่2ของวันนี้
ครับนี่เป็นรองคู่เอกนะคุณสมมาตร
ครับ
ทางด้านฝ่ายแดงก็คือกายราชปอเปาอินครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับฝ่ายแดงกายราชปอเปาอินแล้วก็นี่ก็คือทางด้าน ฝ่ายน้ำเงินครับดาวอุดรปอยศนันท์
ครับพันตำรวจโทดิเรกยศนันท์ครับ ขึ้นไปถอดมงคล
ครับที่เห็นอยู่ซ้ายมือด้านบนนะครับก็คือนักมวยทางด้านฝ่ายแดงครับ เป็นไก่ราชปอเปาอินครับอายุ 21 ปีเด็กลพบุรีครับปัจจุบันเป็นรองอันดับ 8 ในรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทของลุมพินีชนะมา 79 ครั้งนะครับแพ้ 35 ครั้งเสมอ 21 ครั้งแล้วก็น็อก 12 ครั้งดาวอุดรปอยศนันท์ครับอายุ 22 ปีเด็กลำปางครับรองอันดับ 10 รุ่นจูเนียร์ไลท์เวทของลุมพินีชนะมา 55 ครั้งแพ้ 18 ครั้งเสมอ 9 ครั้งน็อก 9 ครั้งครับ
ครับกายราชปอเปาอินนั้นอายุ 20 ปีนะครับ ตามที่เรียนให้ทราบบรรจงศักดิ์ปอเปาอินนั้นเป็นเทรนเนอร์พันตำรวจเอกประจวบเปาอินครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะจบการศึกษาม.6 ครับจากโรงเรียนปากน้ำวิทยาคมตลิ่งชัน ส่วนทางด้านดาวดอนปอยศนันนั้นอายุ 24 ปีครับ โพไทยชวัยคุณเป็นเทรนเนอร์นะครับ พันตำรวจโทดิเรกยศนันท์ครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะจบการศึกษาม.6 ครับกศน.แม่พริกนะครับจังหวัดลำปาง
ครับถ้ามีการน็อกกันเกิดขึ้นนะครับน้ำมันเครื่องไดเกียวเครื่องฟิสตาติดง่ายขี้ผึ้งสมุนไพร ไผ่หยกยาวายดีรักษาเก้าข้อเสื่อมมอบให้นักมวยที่ชนะน็อก 5,000 บาทแล้วก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามิซูชิต้าครับเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนให้นักมวยที่ชนะน็อกแล้วก็คู่ที่ดุเดือดก็รับกันไปยาดมท่านเจ้าคุณครับรางวัลศิลปะมวยไทยยอดเยี่ยม 3,000 บาทแอนตาซินแผลแตกเข็มละ500 บาทจระเข้ฟันหาง 30,000 บาทศอกกลับเข่าลอย 10,000 บาทส่วนพื้นปูรถกระบะแอโรไลเนอร์ครับมอบให้กับนักมวยแกร่งแอโรไลเนอร์1ชุดทุกสัปดาห์จะเป็นใครนั้นก็ต้องติดตามกันแล้วก็ต้องขอขอบคุณครับปูนนกอินทรีเพื่อนซีช่างปูนไทยยางรถบรรทุกไฮฮีโร่น้ำมันเครื่องเอลฟ์จากฝรั่งเศสยาริสีดวงตาปลามังกรเครื่องใช้ไฟฟ้ามิตซูชิต้ากรุงเทพการประมูลรถยนต์โดยคุณนรินทร์ศรีงามคุณสมยศสุธางกูลครับพระรามเก้าพลาซ่าโชว์ตลกดังมากที่สุดในเมืองไทย
มาชมในยกที่หนึ่งของมวยรองคู่เอก ฝ่ายแดงไกรลาศนะครับ เป็นลูกศิษย์ของ พันตำรวจเอกพิเศษนะครับท่านรองผู้การประจวบเปาอินเจ้าของศึกบางระจันที่เวทีมราบเนินนะครับ วันนี้ก็ข้ามถิ่นมาอีกครั้งหนึ่งคราวที่แล้วนี่มาได้นับชนะเพชรศรีนินสอสกุลพันธ์ไป ฝ่ายแดงนะครับ24ฝ่ายแดงอายุ20จากกันทรวิชัยมหาสารคามน้ำเงิน ดาวดอนปอยศนันนะครับ อายุก็20อายุ24รายนี้จากห้างฉัตรลำปางครั้งล่าสุด มาต่อยแพ้ธงไทยปบุรพาน้ำหนักทั้งคู่มาเช้ามา125 ปอนด์เท่ากัน แหมสมส่วนเลยนะครับ แล้วก็ในวันที่18นี้อย่าลืมว่า ในศึกมหาชนวันทรงชัยนะครับรายการนี้สุดยอดของคู่มวยเลยขนาดกว่าเวลานะครับมาดูว่านำศักดิ์น้อยกับ3กอแล้วก็เพชรป้องกันแชมป์กับเพชรเอกศิษย์เจ้าพ่อ มีธงชัยจะชกพยัคฆ์เล็ก117 19แสนชัยจะต่อยกับแรมโบ้จิ๋ว124กับ28หลักหายนะครับจะชกกับศิลาเล็ก แล้วก็มีพระหัตถ์น้อยจะต่อยกับวันพิชัยตามมาด้วยพรพิทักษ์จะชกกับโคจสารสิงห์ทอง4นะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นศึกที่เป็นหนึ่งใน ยุทธจักรนี้ครับ ที่มหาชนเนี่ยเชื่อมั่น มาโดยตลอดมาตรฐานครับไม่หลบคู่มวยแล้วก็มาไวๆครับในวันนั้นมาดูมวยคู่เปิดรายการนี่นำศักดิ์น้อยยุทธการกำธรครับขึ้นเวทีครับ 18:30 น.เจอกับ3กชรัตสุภักครับ วันอังคารที่18นี้ครับ ตอนนี้บนเวทีขยับครับค่อยๆโยกค่อยๆขยับเข้าหาไกรราชปอเปาอิน หมดยกที่หนึ่ง
แล้ววันหนึ่งผมก็รู้ว่ากระบะคู่ชีพคันนี้ ผมเลือกไม่ผิด สำหรับชีวิต ผมว่าคุ้ม
Ford Ranger รถกระบะนิรภัย คันแรกของไทย
โรคกระเพาะอาหารเกิดจากหลายสาเหตุ ยารักษาโรคกระเพาะแอนตาซิน มีตัวยาอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์ คาโอลิน แมกนีเซียมไทรซิลิเคต แอนตาซิน ยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะ ท้องอืดจุกเสียดแน่น ใช้แอนตาซิน
ยิ่งดูก็ยิ่งเท่ รอสโซป้ายหนัง 12 สีสะใจ ใส่ได้ถ้าซ่าพอ มวยไทย มรดกไทย มรดกโลก
ท่านผู้ชมครับรางวัล คนสู้ชีวิตจากเครื่องดื่มฉลามในวันนี้มอบให้กับคู่ของยอดแสนชัยกับวิสันเล็กครับเชิญครับตัวแทนจากเครื่องดื่มฉลามมอบให้กับแสนชัยทางด้านขวาและนี่เป็นตัวแทนของวิสันเล็กสทศพลครับรับจากเครื่องดื่มฉลามครับ
อย่าลืมว่าฉลามบุกสู้ชีวิตนะครับของบริษัทโอสถสภาจำกัดโดยร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ FBT Sport Complex ศูนย์รวมคนรักกีฬา แล้วก็13เหรียญทาวเวอร์นะครับมี30สาขา แล้วก็ห้องล่าสุดนะครับเอลกาโจชั้น3 549นอกทุกอย่างนะครับโดยคุณสมชายนิติวนากูล แล้วก็แอนตาซินเป็นผู้ริเริ่มและส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยกันมาตลอด แล้วก็ ทุกสัปดาห์นะครับอีก 3,000 บาทจากยาดมท่านเจ้าคุณ แล้วก็ขี้ผึ้งสมุนไพรไผ่หยกแก้ฟกช้ำสูดดม แก้ลมบรรเทาหวัดนะครับได้ผล ต้องไผ่หยก มาชมกันต่อในยกที่2มาไกรลาด ลูกศิษย์ของรองผู้การประจวบเปาอิน ร่างกายปึกเลยนะครับ รุ่นน้องรุ่นหลังขวาไปทีนึง คู่นี้พลาดนี่มีโอกาสนับน็อกด้วยกันนะครับ อาวุธหนักแรงด้วยกันฝ่ายแดงนี่แข้งหนัก ขวาอีกทีนึง ดาวดอนซ้ายนะครับ ดาวดอนนี่จากห้างฉัตรลำปางรุ่นพี่อ้าวกวาด ไม่กวาดไม่ถึง มามวยซ้ายกับขวานี่ชกกันแล้วก็เหลี่ยมไปเหลี่ยมมานะครับ
เปิดเกมครับทางด้านไกรราชปอเปาอิน รุ่นใหม่ไฟแรงครับรายนี้เป็นดาวรุ่งซึ่งกำลังพุ่งแรงขึ้นมา สำหรับไกรราช ดูครับต้องเปิดเกมก่อน ใช้ความหนุ่มแน่นครับ ดูโอ้โหแข้งนี้ดังสนั่นหวั่นไหวแต่ว่าปลายเท้านะครับ อย่างนี้ไม่เจ็บครับอย่างนี้ครับ โอ้โหเตะเข้าไปแน่นๆอย่างนี้ เจ็บกว่านะครับ ไปเรียกว่าเอาคืนกระชั้นชิดเหมือนกันไกรราชไม่มีการรีรอ นี่แหละครับมวยหนุ่ม โดนแล้วก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ครับ ดาวอุดรนั้นอายุมวยจะมากกว่าหน่อย ฉะนั้นจึงต้องใช้จังหวะใช้ความช่ำชองของการขึ้นเวทีเข้าช่วย
แม้วันนี้เกมของทางด้านไกรราชนี่ ดูรูปการแล้วนี่มีความมั่นใจสูงครับ โอ้ถีบเข้าไปลูกเดียวนี่รู้สึกว่ากระจับจะหลุดครับ เพราะกางเกงครับ กางเกงขาดเลย นะก็ต้อง
กางเกงนะคุณปะ
ครับกางเกงขาดครับ
กางเกงขาด
นี่แหละครับ
แม่คุณชันชัยครับ
ใน
ต่อยไปต่อมาเกงขาดมวยคู่นี้เป็นมวยตำรวจทั้งคู่คุณสมาธิ ฝ่ายแดงนี่เป็นลูกศิษย์ของรองผู้การประจวบเปาอิน น้ำเงินของพันตำรวจโทดิเรกยศนันท์
ครับ
ฝ่ายแดง
ก็ ของตำรวจด้วยกันทั้งคู่
และวันที่18คุณชันชัยสุดยอดของคู่มวยเลย
ครับโดย มวยนัดนี้ ความยิ่งใหญ่ที่ตรงนี้นี่ แฟนมวยนี่พลาดไม่ได้ครับ
นี่แหละครับแฟนมวยชาวต่างประเทศนี่วันนี้มาชมกันล้นหลามเหมือนเดิมนะครับ
นี่ครับ
ในรายการศึกษาทรงชัยศิลปะ Muaythai ในขนมต้มทุกคืนวันเสาร์นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 5 แล้วก็เรียนย้ำให้ทราบอีกครั้งว่า ในวันที่ 18 นะครับในศึกมหาชนวันทรงชัยรายการนี้ของโปรโมเตอร์มหาชนทรงชัยรัตนสุวรรณค่าดูเก็บแค่ 250 มีทั้งนำศักดิ์น้อยนะครับกเวลากับ3กอเพชรจะป้องกันแชมป์ในรุ่นฟลายเวทกับเพชรเอกแล้วก็มีพรพิทักษ์กับโคจสารพระราชน้อยกับวันพิชัย หลักหายจะต่อยกับศิลาเล็กสิทธิ์จอมภพมีแสนชัยต่อน้ำหนักแรมโบ้จิ๋ว4 ปอนด์นะครับแล้วก็ธงชัยชกกับพยัคฆ์เล็กต่อกัน2 ปอนด์เหมือนกัน
บนเวทีครับมาลุ้นกันต่อยกที่2อีก1นาทีครับ แข้งซ้ายครับ ว่าไปเรื่อยครับ ทางด้านกระเรียงทมิน นี่ ดาวดอนโอ้โหเจอขวาก็ไปเม็ดนี้มาหน้าแงนหน้าหงาย เกาะใน รัดใน ความแข็งแรงของทั้งคู่นี่ยังดีอยู่ไม่ต้องระวังครับ ความคมความแรงอาวุธของทางด้านไกรราชวันนี้ เอาละครับรุ่นน้องก็จริงครับแต่วันนี้ขึ้นมาด้วยความมั่นใจออกแข้งขวาติดบังหมดยกครับ
ลุ้นกันให้รวยเมื่อซื้อน้ำมันเครื่องเอลวันนี้เปิดฝาปั๊บลุ้นรับโชคทันที
มูลค่า9 ล้านกว่าบาท
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าลิงสร้อยคอทองคำและรางวัลอื่นๆอีกมากมายตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2544
มั่นใจใช้เอล
ผมยังมีหลักฐานหลายอย่างที่จะต้องชี้แจงให้ทราบนั้น
กรุณานั่งลงก่อน
ผมยังไม่นั่ง
ทำไมคุณถึงไม่นั่ง
ก็ลมมันเย็น
ยาบรรเทาอาการริดสีดวงทวารตราปลามังกรเป็นยาแผนโบราณเม็ดเล็กๆรับประทานง่ายเป็นยาระบายอ่อนๆ
ยิ่งใหญ่ครบวงจรกรุงเทพการประมูลรถยนต์สนามการค้ารถยนต์มือสองที่ครองใจคนทั้งประเทศประมูลทุกวันพุธศุกร์และวันเสาร์โดยนายนรินทร์ศรีงามพร้อมทีมงานคนรุ่นใหม่ไฟแรงราคายุติธรรมทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
งานเล็กงานใหญ่ลุล่วงไปได้ด้วยดีมันเพราะอะไรหนอ มีเพื่อนดีเพื่อนซีงานเลยดี แม่นพ่อท่าน ปูนตรานกอินทรี
มวยไทย มรดกไทย มรดกโลก
ในสัปดาห์ที่แล้วครับศักดิ์ไพฑูรย์เดชรัตน์เอาชนะนอกเจริญทรัพย์ดอนกอบสวิตในยกที่3ครับรับจากน้ำมันเครื่องไดเกียวเครื่องฟรีสตาร์ติดง่าย 5,000 บาทขี้ผึ้งตราพายกแล้วก็ยาวายดีครับวันนี้เป็นตัวแทนจากคุณเกรียงศักดิ์ประคองวงมอบ 5,000 บาทครับเชิญครับ 5,000 บาทแล้วก็ยังมีรับเครื่องใช้ไฟฟ้ามิตซูชิต้าครับเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนครับมิตซูชิต้า
รับไปแล้วนะครับ 5,000 บาท โดยยาไวดีท่านน็อกนะครับแจกทันที 5,000 บาทเลยทีเดียว แล้วก็ท่านที่มีผลิตภัณฑ์นะครับอย่าลืมว่าตราบางมังกรให้ตัดโลโก้นะครับส่งมาที่ตู้ปน6ปนฝปฏิพัฒน์กรุงเทพ10404มีรางวัลทุกสัปดาห์แรกของเดือนนะครับรางวัลก็มีสร้อยคอทองคำ1 บาท 5 รางวัล นักมวยที่ดูเดือดนะครับเขตไทยในวันที่1ที่ผ่านมากับฉลามเหล็ก ไปบนเวทียกที่3มาไกรลาดนี่ห้าวหาญเหลือเกินเดินตลอด ดาวดอนต้องโอ้ย ลูกนี้แทงเข้าพุงอีกทีนึง มาไกรลาดนี่ กระดูกชั่วโมงเป็นรองนะครับ แต่ว่าชกแล้วต้องยอมรับเลยพัฒนาเอาซ้ายของดาวดอนโอ้โหขวา แล้วมีหมัดแจมด้วยนะครับไกรลาดไม่ใช่เตะอย่างเดียว รุ่นหลังก็จริงแต่ไม่ได้เกรงกลัวโอ้โหซ้ายของดาวดอนจากห้างฉัตรลำปาง ฝ่ายแดงนี่มหาสารคามนะครับกันทรวิชัย อายุก็น้อยกว่าด้วย แต่ว่าเดินตลอดใจถึง มา ปกติก็ชก ในรายการศึกบาราจันนะครับ วันนี้ มาเข้าในรายการศิลปะมวยไทยขนมต้มคู่นี้เป็นแค่คู่รองนะครับทุกคืนวันเสาร์นี่แล้วก็ผ่านโลกทีวีช่อง 5 นะครับปี 2000 นี่ตลอดเลยเป็นมวยเงินแสนแล้วก็รายการเงินล้านตลอด
คู่นี้เป็นมวยรองคู่เอกครับน้ำเงินนี่แข้งซ้ายครับแข้งที่สองสวยงาม รุ่นพี่ที่มีประสบการณ์สูงครับ มีลูกหลอกลูกโยก ออกข้างออกแข้ง นี่ครับ ไกรลาดนี่ก็ ดูแข้งขวาออกแต่ละแข้งแล้วตามด้วยหมัดอันตรายทั้งสิ้น ต้องระวังแล้วครับสำหรับทางด้านดาวอุดร จับเข็นนี่นะครับเตะขวาต่อยขวานี่เป็นอาวุธอันตรายของทางด้านไกรราช ลูกเร็วคม เห็นว่าทางด้านดาวอุดรแต่ว่าลูกหนักนี่ครับถูกสวนคืนด้วยหมัดซ้าย ตามด้วยแข้งซ้ายติดบังสายตาต้องดีครับ การเก็บการกันอาวุธคู่ต่อสู้แข้งซ้ายต้องกันให้อยู่ดูที่วงใน ตีกันไม่ได้ครับ จะสู้กันที่วงนอกมากกว่าครับสำหรับมวยคู่นี้ ไหวพริบโอ้โหนี่ครับแข้งขวาแข้งนี้เข้าไปเต็มเต็มครับ
โอ้โหแข้งขวา เหลือเกินจริงๆครับ ไกรลาดนี่เตะขวาตาละดอกนี่สีข้างซ้ายของดาวอุดรนี่แดงเป็นปื้นเลยครับ โอ้โหเริ่มเข้าอีกแล้วครับ ดาวอุดรรับบ่อยๆนี่ไม่ค่อยดีครับซี่โครง แดงปื้ดไปเลยหมดยกที่
ก่อนออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาต้องพร้อมเสมอด้วยความตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจ บรรเทาอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวมีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตการบูรเมนทอลและน้ำมันยูคาลิปตัส
งานเนี่ยถ้าสำเร็จบริษัทเราจะวิ่งล้ำหน้าคู่แข่ง อยากได้คนกล้าจริง ทำงานนี้
กล้าอย่างเดียวไม่พอหรอกเสี่ยต้องมียางดี ยางทน ยางไฮฮีโร่ยางทนของคนรับผิดชอบ
ดีใจแค่นี้ยังไม่พอเพราะวันนี้ซื้อน้ำมันเครื่อง BP Visco Pickup ขนาด 5 ลิตรแถม 1 ลิตรฟรีทันที
อย่างเดียวไม่เปลี่ยนใจ BP Visco Pick Up
ดีใจใหญ่เลยสิถึง 31 กรกฎาคมนี้นะ
แข็งป่ะ อ้าว นุ่มไป J-Press ชัวร์นุ่มกำลังดี เสริมแผ่นใหญ่ soft ชัวร์นุ่มกระชับเข้ารูปสบาย ปฏิกรรมใหม่เพื่อลูกผู้ชาย J-Press ชัวร์
มวยไทยมรดกไทยมรดกโลก
ท่านผู้ชมครับคู่มวยในรายการศิลปะมวยไทยขนมต้มนะครับ22รุ่งฤทธิ์ศิษย์จำลองกายยอดระดับเกียรติพญาไทยปูจ๋านะครับจะชกกับเทวราชแล้วก็มีสิงห์ไทยกับเด่นนากลางโอ้โหเล็กๆน่ารักทั้งนั้น ใน22นะครับในรายการศิลปะมวยไทยขนมต้มมาถึง29รายการนี้มาดูว่าไผ่สีทองเนี่ยโอ้โหขึ้นชั้นมาแล้วจะชกกับเลิศหนึ่งอุบลนะครับแล้วก็มีเดี่ยวแชมป์มวยรอบกาสายันน้อยนะครับตามมาด้วยเด่นรงอีกคู่หนึ่งโอ้โหรายการนัดนี้เยี่ยมๆทั้งนั้นนะครับ22กับ29
มาดูยกที่ 4 กันต่อครับขอขอบพระคุณครับเครื่องดื่มฉลามรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์คุณประวิตรกิยปัตย์ครับห้างหุ้นส่วนจำกัดแสงเทียนธรรมวิทย์ขี้ผึ้งสมุนไพรไผ่หยกแก้ฟกช้ำสูตรบรรเทา หวัดครับ ได้ผลชะมัดครับต้องไผ่หยกชุดชนะชายเจเพรสลุฟที่นอนโลตัสบ้านคุรุสภานครทองบาวิวน้ำมันเครื่องไดเกียวเครื่องฟิสตาร์ติดง่ายคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาครับมหาชัยวิลล่ายาหมองตราถ้วยทองคุณเฉลิมสุนันทการกิจบริษัทดิงโก้ประเทศไทยจำกัดยาดมท่านเจ้าคุณมีให้เลือก7สีดมก็ได้ทาก็ดี
มาต่อกันบนเวทียก4มาคู่นี้เล่นแรงทั้งคู่ พลาดนิดเดียวมีสิทธิ์ถึงเปลนะครับ โอ้โหเตะ โอ้โหเตะแรงมากจริงๆไกรลาดนี่ เตะหน้าท้องของดาวดอนนี่แดงไหม้ไปหมดแล้วนะครับโอ้โหขวาของไกรลาดอีก ได้ยินไปถึงห้างฉัตรลำปางเลยน้ำเงินนะครับ ฝ่ายแดงกันทรวิชัยมหาสารคามเปรี้ยงเข้าไปหมัด 1-2 เปรี้ยงขวาอีกทีหนึ่ง น้ำเงินออกเนียนซ้ายติด ถีบกระโดนขวาของไกรลาดอ้าวซ้ายของดาวดอนโต้มาเข้าลำตัว มาคู่นี้ ชกแล้วสบายตาสบายใจนะครับอาวุธมวยไทยรอบตัว ขวาอีกทีหนึ่ง ซ้ายของดาว ขวาไกรลาดเดินอีก มีหมัดแจมด้วยล่างขวา มาไกรลาดนี่ ออกตลอด เรียกว่าชิงก่อนออกก่อนนะครับ ดาวดอนตั้งหลักตั้งเกตนับ1 ถึง 2ไม่ได้ไม่ไกรลาดเดินอีก ดาวดอนซ้ายมาทีนึงติดไกรลาด
ถือว่าเป็นเกมที่ตื่นเต้นเหลือเกินครับ กับมวยรองคู่เอกในวันนี้นี่ครับ หลุดครับ ต่างฝ่ายต่างหลุด ค่อยๆขยับสายตาคอยดูครับ ใครหลุดใครหลง หลวมไม่ได้ครับหลุดครับแข้งซ้ายถูกโต้คืน ถือว่าเป็นช่วงวินาทีที่สำคัญครับ นี่ครับติดบัง ต้องเก็บต้องกันกันให้ดีครับ แข้งซ้ายลำตัวโต้คืนติดบังแข้งซ้ายติดบังเอาละครับชิงเหลี่ยมชิงไหวพริบลูกนี้วงในค้ำยันแทง ไม่ปั้มครับทางด้านดาวดอน วัดกันที่ท่าทรหด วัดกันที่หัวใจครับ แข้งซ้าย ซ้ายแย่ด้วยหมัดซ้ายครับขวาจะออกยังออกไม่ได้ครับติดบัง รวดเร็วทันใจไม่มีการให้กินเปล่าครับ
เริ่มออกอาวุธเข้าครับ ทางด้านดาวอุดร แข้งซ้ายเริ่มทำงานดีขึ้น ต่อยเชิงรับมากไปไม่ได้นะครับดาวอุดร ต้องเปลี่ยนเป็นเชิงลุกบ้างเร็วครับแข้งซ้ายเริ่มทำงานดี เก็บแข้งขวาของทางด้านไกรลาดได้เอาละครับเบียดขึ้นมาแล้วอย่างนี้อัดโดมาเสียเหลี่ยมลูกนี้ครับ มาโดนเตะขาหน้า ว่ายังไงได้คืนไหม เริ่มต่อยเชิงลุกดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ ให้ความเจนจังหวะครับเจมส์ศรีภูมิครับ กำลังสนุกครับหมดยกที่สี่
กาแล็กซี่ไหนไม่เคยมี Aero Spoiler ไฟเบรกพร้อมไฟเลี้ยวเพียง 690 บาท เมื่อติด Aero Liner ถึง 31 สิงหาคมนี้ ไม่เคยเจอละสิ ล็อกแน่นขนาดนี้ Aero Neo Hook ติดให้ฟรีครบเซ็ตเมื่อติด Aero Liner ถึง 31 สิงหาคมนี้
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมัน 2T ดีๆล่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้แต่ไดเกียวทั้งนั้นแหละ เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ผมยังมีหลักฐานหลายอย่าง ที่จะต้องชี้แจงให้ทราบ
กรุณานั่งลงก่อน
ผมยังไม่นั่ง
ทำไมคุณถึงไม่นั่ง
ก็ลมมันเย็น
ยาบรรเทาอาการริดสีดวงทวารตราปลามังกรเป็นยาแผนโบราณเม็ดเล็กๆรับประทานง่ายเป็นยาระบายอ่อนๆ
มวยไทยมรดกไทยมรดกโลก
ท่านผู้ชมครับมวยรองคู่เอกในวันนี้ผ่านไป4ยก ยังดูกันไม่ออกบอกไม่ถูกครับว่าใครเหนือใครเดี๋ยวลุ้นกันในยกสุดท้ายครับ แต่ว่ายังไงลุ้นมวยวันนี้จบแล้วพรุ่งนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญทางศาสนาวันอาสาฬหะ ทางเวทีมวยนี่งดทำการแข่งขันครับจะ